ท้ายกับอาจารย์น้ำกัน นะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ตลาดนัดบ่อาจารย์
มื้อนี้ตลาดนัดวันพฤหัส
วันนี้วันพฤหัสตลาดนัด
ตลาดนัดใหญ่พร้อม
อ่า ตลาดนัดไง
วันอาทิตย์นี่รองลงมา
เออ
มื้อนี้ใหญ่เต็มอัตราเลย
ครับมื้อนี้ตลาดนัดไง
อืม
นัดของผมอาหารแลงครับ
ครับ
บ่แม่นนัดอันสี่กับสิบแปดประจำเดือนอันนั้นใหญ่
ใกล้มือเลยเด้อาจารย์
ครับ
ไม่ให้อาจารย์ย้ำให้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งของงวดที่ผ่านมาก่อน งวดที่ผ่านมานะครับสามเจ็ด นะครับสามเจ็ดล่างตรงๆอืม นะครับผมสามเจ็ดมาหาอาจารย์ตั้งแต่ตองวดแล้ว อ่าอาจารย์ก็ย้ำให้และละ
ครับ
เน้นให้แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับเน้นแล้ว
อ่า
บัดนี้รอบที่สามบัด
อ่าโค้งสุดท้ายเด้
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายใกล้เลยเด้
สุดท้ายแล้วบ่หรือมีสุดท้ายอีกอยู่
เออ กับบ่แน่ก่อนออกอาจจะมาหาอาจารย์อีกอยู่พี่น้องก่อนออกอืม
ครับครับครับ
ฝันดีบ่ค่ะ
นะครับ
อันสาวเลขฝันเนาะ
จ้ะ
ผมก็ฝันดีอยู่เดะ
ครับ
แล้วก็มีคนอยู่บ้านใกล้ก็ฝันเกี่ยว
ครับ
ตัวอั่นเขาฝันว่าเรือนผมนั่น มีงานมงคลเขาโทรมาถามทาง
อืม
ไลน์ นะ
ครับ
อันนี้ผมเลยเมือเรือนเขาเลยนำมาถามอยู่เรือนอีก
ครับ
เขาถามว่า มีงานมงคลอยู่เรือนคนเต็มเรือนเลยถามว่างานขาวดำบ่บ่แม่นเป็นงานมงคลเขาว่า
เป็นงานมงคล
แต่คนเต็มเรือนหนึ่งว่าซั่น
อืม
อื ม
แต่ว่าถ้าฝันเกี่ยวแบบนี้ซาแต่เก่านั่น ผมถูกอยู่ภาคใต้นั่นล้านกว่าบาทเนาะฟอร์มฟอร์มหลัง
อืม อืม
มีคนฝันว่าผมไปฟ้อนอยู่หน้าร้าน
อืม
บัดนี้เขามาเจอผมเขาก็มาฟ้อนนำกัน
อืม
เลขผมก็เข้าสามตัวม่วน
อืม
ผมได้ล้านกว่าบาท เจ็ดห้าสอง
อืม
อืม
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดห้าสอง
อืม
สิบหกธันวาห้าสามพศ
อืมพศ
โอ้จำได้พร้อม
วันพฤหัสวันพฤหัสวัน
ปีนั้นที่ถูกคุณบ่
ค่ะ
ปีนั้นที่ถูกนะ
เอ้าฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่จะบ่มาบ้านไอ้
บ้านเลขที่ผมนั่น สองเก้าหนึ่งหมู่หก
สองเก้าหนึ่ง
บัดนี้ผู้ฝันว่าสิเอาตัวนี้ล่ะไปเล่น
อืม อืม
ผมว่าถ้าบ่ออกบ้านเลขที่นี่ก็สิออกเลขที่ผมเฮ็ดหรือมันเข้าแล้ว
อืม บริษัทก็เรียกอาจารย์เขาอีกแล้ว
เลขกันเข้าเพราะว่าถ้าบ่ออกบ้านเลขที่ก็ออกเลขที่ซื้อนี่นะ
เออ เออ
ผมว่า
ครับ
ต้องมีรายการดี
อืม เอาจะไม่ให้อาจารย์ ย้ำให้พี่น้องโค้งสุดท้าย นะครับคืออาจารย์ฟันเหล็กวิ่งล่างนี่คือเจ็ด
บัดนี้
เจ็ดเม็ดเดียว
ครับ
อ่า
บัดนี้
อะไรอาจารย์
ผมฝันบัดนี้ฝันว่ามีคนเอารถมาให้สีดำเด้
ครับ
ต่อเป็นอีซูซุ
อ่า
มาจอดขวางคือเจ้าจอดอยู่นี่ล่ะ
อืม
ฝนตกลิ้นมาพอดี
ครับ
ผมเลยออกย่างออกเบิ่งห้วย เด้นี่เด้รถเจ้าว่าซั่นผมเลยเบิ่งเป็นเป็นอีซูซุ
อืม ครับ
แต่ผมเป็นแฟนโตโยต้าเออ
อืม
ผมก็บ่มักปานใดสงสัยสิถือตัวรองบ่ผมว่า
อืม
แต่เป็นรถเขาเอารถมาให้อยู่
อืม
อืม ฝันว่าเขาเอารถมาให้
เออแต่ว่าผมมันมักโตโยต้าเล่นมามีแต่โตโยต้านะ
อืม ครับ
เขาเอามาเป็นอีซูซุอัน
จ้ะ
อืม
อีซูซุเป็นเลขรอง แต่โต
ครับ
จ้ะ
โยต้าเป็นตัวเด่น
แล้วเห็นทะเบียนบ่ค่ะ
บ่ได้เบิ่งแต่เป็นรถสีดำ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าฝันมีแนวใดนี่ผมว่าแม่นแล้วล่ะ
จ้ะ
แม่น
สะพันเด้ฝัน
เออแต่เว้าสู่เพิ่นฟังแล้ว
อืม เข้าอีกแล้วหนวดหนวดนี้อาจารย์อืม
แต่ว่าเลข
เอา อาจารย์สรุปให้
สรุปให้นี่ก็เลข
ครับ
มาครบบนเนาะผู้
ครับ
ถ้าผู้บ่ทันเบิ่งว่า
ครับ
มาครบบนศูนย์ สี่ เจ็ด แปด เก้าวิ่งบนแปดกับศูนย์ครับจับคู่ให้สามคู่คือเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์
ถ้าอาจารย์ถ้าฟันธงเลขวิ่งบนนี่ตัวใดอาจารย์
แปดกับศูนย์นี่ซ้ำๆกันถิ่มบ่ได้เลย
อืม ต่อให้ถ้าถ้าให้เน้นเห็นคืออาจารย์วง
ผมว่า ผมก็ว่าแปดศูนย์เนี่ย
บ่ครับ ที่
วิ่งศูนย์เลยเลยครับ
วิ่งศูนย์เลย
ครับ
อ่า
เพราะว่าผมว่าไผก็อยากจะซื้อบ่ติดแปดศูนย์นี่บ่ติดแปดกับศูนย์นี่
อืม
เลขสามตัวท้ายของวันที่หนึ่ง
ครับ
สิเสียเงินนี่
แต่ว่าถ้าเน้นให้ขึ้นเน้นให้ศูนย์เลย
วิ่งศูนย์ครับ
ครับ
อืมถ้าเป็นไปได้ก็ให้วิ่งทั้งสองเลยเพราะมันสิมานำกันนะ
วิ่งศูนย์ ครับ ครับ
คิดว่า
อืม
แปดกับศูนย์เนี่ยวงไว้ที่ศูนย์นี่เน้นไปที่แปดศูนย์ครับ
ครับ
ตัวเดียวคือเจ็ดแปดศูนย์ครับ
เจ็ดแปดศูนย์
ครับ
หลักร้อยนี่คือเจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้า
ครับผม
ตัวรองก็คือเก้าแปดศูนย์
อืม
เกิดที่ผมฟันให้เน้นๆถ้าเกิดมันพลาดนี่มันก็สิมาออกอยู่นี่ครับ
ครับ
จับออกมาอยู่นี่ก็ได้มันหรือมันจะอาจจะเป็นสี่เก้าศูนย์นี่ก็ได้
อืม ครับ
มันจะเต้นออกไปจากที่ผมวงนะ
อืม
อืมมันจะออกอยู่นี่นะ
คือตัวร่องนี่คือเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ครับ
ครับผม
สี่เก้าศูนย์นี่ก็เป็นได้หรือสิเป็นเก้าสี่ศูนย์ก็ได้เพราะว่าสิบหน่วยผมจับคู่นะ
อ่า ถ้าชุดบนนี่มักคักๆคือแปดศูนย์ป่ะครับผม
ผมว่าถ้าทุนหน่อยในเล่นคู่เดียวมี
อืมแปดศูนย์ไปเลย
แปดศูนย์ไปเลย
นี่ครับโค้งสุดท้าย
แล้วแล้วก็มาเล่นเจ็ดแปดศูนย์นี่นะ
ครับ
ครับมั่นใจอยู่
เอ้าอาจารย์บอกผมไปเมื่อนั้นเก้าแปดศูนย์นี่
เก้าแปดศูนย์
อ่าอาจารย์บอกผมว่าอย่าลืมเด้อเก้าแปดศูนย์บอกผม
เออ ก็ มันก็มี
ที่ผมมารอบที่แล้วเนี่ย
ครับ
อ่า
มันก็เก้าแปดศูนย์กับเจ็ดแปดศูนย์เลขสองคู่มันทิมบ่ได้
เออ
มันเลขสองคู่นึง
เออ อาจารย์ว่าบ่าวเฒ่าลืมเด้อตัวนี้เก้าแปดศูนย์แปดศูนย์
เออ
เน้นคักเน้นแน่ติ
เออ ติดไว้เด้อตัวนี้ว่าสั่นเพิ่นก็ย้ำบ่าวเฒ่าพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าชุดล่างรอบที่แล้วอาจารย์เพิ่นเน้นให้คักแล้วพี่น้อง
ครับ
ถ้าเล็กวิ่งตัวเดียว เด่นเจ็ดไปเลย อาจารย์ว่าเจ็ดมา
ครับ เจ็ดมา
ตัวร่องคือสี่
ครับ
เน้นคักๆคือสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดผมไปเอาลอตเตอรี่น้ำเจลอตเตอรี่ไว้เลยดิอาจารย์มันนั่นหนึ่งเจ็ดนะ
ครับครับครับ
อืม
ถ้าให้ผมจับ
ครับ
ถ้ามันเป็นคือเมื่อกี้นี่เด้
อ่า
ผมว่าน่าจะบ่น่าน่าจะบ่ไปตัวอื่นหรอก
ครับ
เพราะผมก็เช็คอยู่เมื่อคืนก็เช็คอยู่
อืม เช็คยุนบ่
เช็คเช็คครับ
อ่า เช็ค
เพราะว่า
จนบ่ได้หลับได้นอนบ่
ต้องวิเคราะห์เรียกว่าวิเคราะห์ตัวอาจารย์
เออ
ข่อยจังบ่ได้นอนนำเลา
เออ
สามหนึ่งสามเจ็ดผมสุดก่อนนะแม่นบ่ที่ผมว่ามันเหลือน่ะ
เออ แม่น งวดที่แล้วเหลือสามเจ็ดหนึ่งอ่าชุดที่แล้วนี่อาจารย์เพิ่นคัดให้ล่างเหลือสามเจ็ด
แม่นบ่ เออ มัน มันมาออกเจ็ดสาม
สามเจ็ดหนึ่งวงให้สามเจ็ดตรงๆอ่า
งวดนี้ถ้าไปเรียนสูตรเก่ามันสิมาเป็นจั่งซี้เลข
ครับ อืม
ถ้าจับมันก็สิเป็นหนึ่งเจ็ด
อาจารย์ตัวได้ก็ครับผม
สี่เจ็ดบ่ถ้าผมจับตามสูตรสามตัวมันก็สิเป็นสี่หนึ่ง
อืม
อันนี้ตัวอย่าง
รอฟังผล
เออบ่ตัวอย่างมันจะซื้อ
ค่ะ
อันนี้ของงวดใดอาจารย์
ผมงวดใหม่ตัวนี้แล้ว
ของงวดไหม
บ่อันเดียวกันนี่แหละครับบ่ผมสิสาธิตให้เบิ่ง
ครับ
เออ
อันนี้ของงวดที่แล้วมีได้หนึ่ง
หนึ่งสามเจ็ด
หนึ่งสามเจ็ดออกสามเจ็ด
ผมตัดศูนย์กับหกออกกันเด้
อ่า บาทนี้รอบนี้จะเหลือแค่
ตัดออกจากเออตัดออกจากกลุ่มนี้กับหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด ครับ
ถ้าจับเต็มมันมีแค่นี้
อืม หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่ง
ท้ายขีดครับ
แต่สี่หนึ่งนี่บ่ได้เขียนบ่ได้นี่
บ่ได้เขียนครับ
อ่า
มันก็อยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้ว
ครับ
เออ
อืม
แต่ว่าผมว่าเปอร์เซ็นต์ออกหลายขึ้นหนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ด
หนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ด
ตัวนี้ผมอยากให้ตัดเลย
เอาสี่หนึ่งสี่หนึ่งบ่ได้เพิ่มมันบ่หรือจังไหน
บ่บ่บ่เพิ่มบ่เพิ่มครับ
อ่า
แต่ว่าเฮ็ดสาธิตให้เบิ่งซื่อเอออันนี้คืองวดที่แล้ว
อืม ครับ
หนึ่งสามเจ็ด
ครับ
ศูนย์หกตัดออกเลขคู่
แมน
มาวนอยู่นี่มันก็เหลือคู่เด่นผมก็วงให้ตัวนี้
ครับ
งวดนี้จากเจ็ดแปดหนึ่งสี่หกเลขห้าตัวนี่คัดแล้วมันสิเหลืออยู่หนึ่งสี่เจ็ด
เหลืออยู่สามตัว
หนึ่งสี่เจ็ดนี่ท้ายผมเลขเจ็ดท้ายขีดครับท้ายขีดผมก็เลยจับหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดท้ายขีดสี่หนึ่ง
ครับ อืม ครับ
มานี่ท้ายขีดคือเลขเจ็ดเน้นของคู่นี่ครับ
ครับ
ถ้าพลาดสองคู่นี่ก็มันจะเป็นตัวนี้
อืม
แต่ครับผมฟันให้สองคู่นี่ทิมบ่ได้ครับ
หนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ด
ครับ
เลขฝันอาจารย์จะบ่บ่ได้เขียนให้ เอฟ ซี บ่เลขฝัน
พันตัว
ที่ฝันว่าเฮียนมีงาน หรือหรือหรือคิดว่าเลขเขาแล้ว
มา
ที่ว่าบ้าน
ผมว่า
พูดอาจารย์ฝันว่าบ้านเป็นงานบ่หรือผู้ใดฝันเกี่ยว
เขาฝันเกี่ยว
โอ้คนฝันเกี่ยว
คนฝันเกี่ยวเพราะว่า
อืมคนฝันเกี่ยว อืม
ผู้นี้ถ้าฝันเกี่ยวมันไปซื้อมันสิถือตลอดมันว่า
โอ้เพิ่นฝันเกี่ยวกับบ้านอาจารย์ว่ามีงาน
เพิ่นไลน์มาเลย
เออไล่มาบอกเลยว่าเป็น
ไลน์มาว่าอยากรู้บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ
อืม
บัดนี้ผมเมื่อเพิ่นนำมาเรือน
อ่า
มาเบิ่งเห็นกับตาเลยผมสั่งในใจว่าถ้าออกบ้านเลขที่สองเก้าหนึ่งหมู่หก
ครับ อืม
เขาจะต้องไปซื้อ
อืม
บ้านนี้เกิดออกเลขที่ผมเฮ็ดไว้นี่เกิดมันเข้าตัวตรงนี่
อืม ครับ
เจ็ดแปดศูนย์นี่หรือสี่เจ็ดนี่
อืม
ผมมีคนถือนี่ก็แสดงว่าคนฝันเกี่ยวมันเคยถือ
อืม ฝันฝันเกี่ยวอืม
ซาแต่เก่าฟอร์มหลัง
อ่า
ให้บรรดาฝันเกี่ยวว่าเราก่อน
อ่าได้ฟ้อน
ก็จะถือเลขเนาะ
อืม
อืม
ถ้าถ้าคนฝันเกี่ยวฝันตองนี่เข้าถือเด้
แต่ว่าถ้าตัดอาจารย์จะตัดแปดกับหกออกมามาครบล่างเหลือเจ็ดหนึ่งสี่
ครับตัดแปดกับหก ครับ
เลขคู่แล้วตัดออก
อืม
สมมติว่า
เอ้าแต่ว่าสี่หนึ่งคือบ่เขียน
นะ
คือบ่ได้บ่ได้บ่บ่เพิ่มแม่นบ่บ่มักแม่นบ่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งก็เพื่อมันสิหลายแล้วมันบ่มัก
บ่มัก อ่าอาจารย์บ่ได้เพิ่มนะพี่น้อง
เออ แต่ว่ามันมันมีสิทธิ์ออกคือกัน
ครับ ตัดแปดเหลือแค่เจ็ดหนึ่งสี่
ถ้าตัดหก
วนเอา
ถ้าถ้าตัดหกตัดแปดตัดหกตัดแปด
อ่า
เอาบัด
บาทนี้ก็จะเหลือ
สี่หนึ่ง
ตัวที่มันสิมา
คือสี่หนึ่ง
เอออันนี้สาธิตการตัด
อ่า อ่า อาจารย์ตัดออกแล้วพี่น้องก็จะเหลือตัวที่จะมา
เออ เออ
อ่า
ต้องสาธิตเดี๋ยวผู้เบิ่งบ่เข้าใจ <laughs> อันที่ห่วยก็เป็นจังซั่นอันนี้คือตัวอย่างครับ
อ่า ครับ
หนึ่งสามเจ็ดศูนย์หกงวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
ผมมาตัดเลขคู่ออกคือศูนย์กับหก
แมน
มันเหลือหนึ่งสามเจ็ด
ครับ
ผมเลยมาวนอยู่นี่มันก็เลยเออมันเหลือหนึ่งสามเจ็ดเออมีครับ
นี่ ยังมีอยู่เห็นปะ อาจารย์เพิ่นตัดออกนี่ ตัดศูนย์กับหกออกงวดที่แล้ว
สามหนึ่งเจ็ดตัดศูนย์กับหกมาวนอยู่สามหนึ่งเจ็ด
เหลือสามเจ็ด
บัตรหลักหน่วยผมเป็นเจ็ดเป็นเลขคี่ผมเลยจับสามหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดฟันไปที่สามเจ็ด
ครับ อืม ครับ อ่า ครับผม
เอาอันนี้คือตัวอย่างงวดที่แล้วงวดนี้บาทนี่
เออ ครับ
เจ็ดแปดหนึ่งสี่หกตัดแปดกับหกมันเหลือเจ็ดหนึ่งสี่เอาเจ็ดหนึ่งสี่มาตั้ง
ค่ะ
งวดนี้ตัดตัดตัวใดอาจารย์
ตัดแปดกับหก
ตัดแปดกับหก
ครับแปดกับหก
เหลือหนึ่งสี่เจ็ด
เหลือหนึ่งสี่เจ็ดเกตมาเป็นหลักหน่วยเกตมาหลักขีดครับถ้าเวียนอยู่นี่มันก็จะเป็นได้แค่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสี่หนึ่ง
ครับ ครับ อ่า
แค่สามคู่นี่ครับ
ก็จะเหลือสามคู่นี่
ครับบานี้มักแห้งที่สุด
อ่า คือสี่เจ็ด
โอ้
สี่เจ็ดนี่มักแห้งที่สุด
ครับ
ตัวนี้ก็ทีมอะไรครับ
อ่า
ทีมอะไรครับ
เอาย้ำชุดบนให้เพื่อนแน่อาจารย์
ฮะ
เมื่อชุดล่างเขาย้ำไปแล้วชุดบนมาเนี่ยพี่น้องชุดบนวิ่งบนคือ
เอา วิ่งบนนี้
แปดกับศูนย์
วิ่งบนนี่คือแปดกับศูนย์ครับ
ครับ
แปดกับศูนย์นี่มีสิทธิ์มาได้สิบหน่วย
ครับ
สิบหน่วยบานี้ไผกะยาถ้าซื้อบ่ติดสิบหน่วยแปดกับศูนย์นี่สิเสียเงินเด้
อืมถ้าบ่ถือจะบ่ถือ
สิบ่ถูกเลยแหละเพราะเลขสิบกับหน่วยมันติดแปดกับศูนย์
ถ้าเน้นคักๆคือศูนย์
ถ้าเน้นคักคือศูนย์
คือแปดศูนย์เลย
แปดศูนย์ครับ
วิ่งถ้าพูดได้มากตัวเดียวคือวิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์
ครับ
ฟันแปดศูนย์
ครับ
เอาไปเส้นนี้แล้วก็สอนเลยครับ
โอ
เจ็ดแปดศูนย์
้
เจ็ดแปดศูนย์เออ
อ่า เอา
ชุดปลดหนี้ตัวนี้
ตัวเดียว จุดพวกนี้ครับ
พันเมื่อนั้นอาจารย์พันย่ำผมหนี้พี่น้อง
ค่ะ
เออลองครับลอง
บัด บาเก้าแปดศูนย์พี่น้อง
เออ
เอาเอา
เออบ่เป็นหยังเอาไว้ละ
จ้ะ
เออระวังเจ็ดแปดศูนย์
อย่าเหยียบเด้อเข็มหมุด
เออ
เจ็ดแปดศูนย์กับเก้าแปดศูนย์ครับ
เด้อน่ะ
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าของผมหลักสิบหน่วยไม่เป็นเลขคู่
เน้นแปดศูนย์
ครับ
ครับตัวร่างเก้าศูนย์
ครับ
เอาชุดบนท่านผู้ชมอาจารย์เพิ่นย้ำให้แล้ว
เพราะว่าเลขคู่อยู่นี่มันมีศูนย์สี่แปด
สุดชุดล่างถ้าตัดถ้าตัดหกกับแปดออกนะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นเหลือเจ็ดหนึ่งสี่ก็จะเพิ่มสี่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับท่านผู้ชม
เอาบัตรนี้ผมผมสีสาธิตเด้อศูนย์สี่ศูนย์สี่แปด
อ่า
จอนนี่
ครับ
บอกเพื่อนสมันแน่ที่
แปดศูนย์
ครับ
เรามาจอดเราไปเดินเหรอ
สี่ศูนย์ แปดศูนย์สี่ศูนย์
ครับ
มาใส่ไอ้
แปดสี่
เออมาเอาเงินหมื่นบ่
อันนี้สาธิตให้มันเหลือหน่อยเนาะ
ครับอ่า
ลูกอีจุ๋มเฮ็ด
ครับ
อาคู่ขี้เดินต่อหลักสิบเป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคู่ตัดเจ็ดกับเก้ามันเหลือศูนย์สี่แปดศูนย์สี่แปดมาสิบหน่วยครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ที่ผมเล่งเล่งไว้
แปดศูนย์
สองตัวนี้เป็นตัวรองครับ
ครับ
ตัวนี้แหละตัวยิ่งเลย
อ่าเอาพี่น้องตัวยิ่งก็คือแปดศูนย์
แปดศูนย์ครับ
ครับตัวร่องกับเก้าศูนย์ในนั้น
ถ้าคู่ขี้หลักสิบลงหน่วยบ่ผิด
ครับ
ผมเล่งไว้ที่แปดศูนย์ครับ
ครับ
พองวดนี้สิบคู่ถ่ายคู่บานี้หลักเจ็ดกับหลักกับเลขเจ็ดกับเลขเก้านี่เป็นหลักร้อย
ครับ
ถ้ามาครบก็อยู่ในนี่แหละครับ
อืม
ถ้าผมจับผิดมันก็จะออกอยู่นี่แหละสามตัว
ครับ
แต่สองตัวผมว่าแน่นอนอย่างไร
ครับผม
อันนี้คือบุญครับ
ครับ เอาอาจารย์เดี๋ยวให้เขา เอ เอฟ ซี เพิ่นแคปตรงนี้
ครับผม
นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมชุดบนชุดล่างนะครับ อาจารย์เพิ่นฟันธงให้แล้วนะพี่น้องเนาะชุดบนถ้าเด่นคักๆแปดกับศูนย์เด่นที่ศูนย์แปดศูนย์รองเก้าศูนย์
ตัดไปเลยตัวนี้
นะครับหาเจ็ดกระตัดแต่ว่ามีเพิ่มสี่หนึ่งล่าง
เหลือแค่สามคู่ครับ
ครับสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งชุดล่าง
สามคู่เน้นๆ
อ่าชุดบนแปดศูนย์นะครับเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ตะวันเน้นคือแปดศูนย์รองเก้าศูนย์ท่านผู้ชมตัวกันเก้าแปดกับแปดสี่นะครับแคปหน้าจอถ้าวิ่งบนวิ่งศูนย์นะครับเด่นที่ศูนย์
ครับเด่นที่ศูนย์
รองแปด
ครับผม
เอาขอบคุณอาจารย์พี่น้อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
<laughs> มาย้ำให้อีกรอบ
ครับครับครับ
นะครับผมเอาสวัสดีครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอให้โชคดีนะคะ ขอให้โชคดีกับอาจารย์สิงห์เด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว